ชาวพุทธโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ และบางคนก็รู้ว่าคำสอนของพระองค์มีเหตุและผล แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว คนจะไม่รู้ว่าคำสอนของพระองค์สำคัญต่อชีวิตของตนอย่างไร ทำไมจะต้องเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของพระตถาคตด้วย ในครั้งนี้พระอาจารย์สุวิทย์สุธรรมโม ได้เมตตาแสดงพระธรรมในเรื่อง ทำไมต้องเชื่อฟังคำของตถาคต ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ค่ะ
ผมบอกว่าผู้เชื่อฟังตถาคตจะได้รับประโยชน์สุขสิ้นกาลนาน เราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นโลกนี้โลกหน้าโลกอื่น โลกอื่นก็คือโลกที่ไม่ใช่โลกมนุษย์เนี่ย เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมาร มารในนี้ที่คือนั่นแหละความ เกิดความแก่ความเจ็บความตายนั่นแหละคำว่ามารวัฏฏะก็คือสังสารวัฏก็คือ อยู่ในฝั่งอสังขตะอันในฝั่งสังขตะนี่แหละคำว่าวัฏฏะเนี่ยก็คือสังสารวัฏเนี่ย ก็คือ คติห้าคือภพสามนั่นแหละ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของมารก็คือเป็นที่อยู่ของ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย วิวัฏฏะก็คือฝั่งอสังขตะก็คือฝั่งของนิพพานนั่นแหละ อันไม่เป็นที่อยู่ของมารตรงนั้นมารไปไม่ถึง ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ถึงฝั่งวิวัฏฏะ เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเราได้ถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ผมบอกว่าเรื่องโลกนี้โลกหน้าเนี่ยเรื่อง สังสารวัฏเรื่อง ระบบสังขตะเรื่องอสังขตะเนี่ย ผมบอกว่าชนเราได้คิดว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นก็จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรธรรมชาติเหล่านี้ มันมีอยู่เนี่ยเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องภพภูมิต่างๆเนี่ย ถึงว่าโยมจะไม่เชื่อจะไม่อะไรก็ช่างแต่ว่าธรรมชาตินี่มันก็มีอยู่ของมันอย่างนั้น ซึ่งผมบอกว่าตถาคตจะ เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยธรรมชาติ นั้นก็ย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา แต่ตถาคตพระเจ้าจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยธรรมชาติตรงนี้มันก็มีของมันอยู่อย่างนั้น แต่พระองค์ว่าเป็นคนเนี่ยมารู้เรื่องพวกนี้ เป็นคนมารู้เรื่องพวกนี้ว่าสัตว์ทำกรรมแบบไหนตายแล้วจะไปไหนเรื่องคติห้าต่างๆเนี่ยพระองค์เป็นคนบอกว่า มาประกาศว่าท่านเป็นคนเดียวที่รู้จริงเนี่ย ผมว่าถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อก็จะเป็นประโยชน์ แต่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ถึงจะเชื่อไม่เชื่อธรรมชาติตรงนี้มันก็มีของมันอยู่อย่างนั้น ทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบได้อยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและที่ที่ไม่ได้อยู่ไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม ประตูนครแห่งความไม่ตายก็คือประตูเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยพระเจ้า เปิดทางไว้แล้วชี้ช่องไว้ให้แล้วเนี่ยเพื่อ ให้สัตว์ทั้งหลายเข้าไปถึงสถานที่นั้นๆเป็นที่เกษมจาก โยคะเป็นผู้ ปราศจากเครื่องร้อยรัดต่างๆเนี่ยกระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุหลายเธอทั้งหลายจึงผู้เป็นผู้มากมุมได้ปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ผมบอกว่าเนี่ยกระแสแห่งมารพระเจ้าปิดกั้นเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วเนี่ย เธอทั้งหลายจงปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะ ผมชี้ทางมาให้อย่างนี้